สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงกลัวมือนีวันที่ เก้าพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็เดินทางมาหน้าพอเซียนกลางดงมาตามหาแนวทางตัวเลขฮานอยลาวเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ซึ่งพอเซียนเพิ่น อยู่หน้ามาหอดเพิ่นกับฟันไม่ปอกปอกพี่น้องจังจังใดก็มาถามนำกันว่าพอเซียนเพิ่นเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะพอเซียนกลางดง
สวัสดีครับแม่พระโชคแล้วก็
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านครับผม
ค่ะ
เจอกันเช้าแต่เที่ยง
บ่เศร้าแล้วพอพอเซียนเที่ยงแล้วค่ะ
เออ เออเที่ยงเก้า
พอเซียนไปลอยกระทงเด็กบ่บูบานเป็นบ้านนอนบ่พอเซียน
สวยนอนเด้อครับ
ไปลอยกระทงใส่ค่ะพอเซียนเมื่อคืนนี่
โอ้ยนี่แหละ นี่แหละครับ อันที่บอกว่านี่ละยังก็จำชื่อบ่ได้แล้วบึงหนองคายนี่ครับ
อืม อ๋อ
อ๋อบึงหนองคายครับ
เป็นยังไงบัดนี้ไปลอยกระทงแล้วกระทงบ่ลงทางบ่พอเซียน
อืมครับเด็กอยู่ครับเมียอยู่
อืม บัดนี้สำหรับแนวทางพอเซียนหมู่บ้านนี่ก็เข้าเด้ล่ะพอเซียน
อ๋อครับครับ
เดี๋ยว ดี เอ็น เอ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน แนวทางตัวเลขของ พอเซียนกลางดงหมู่บ้านนี่พี่น้องคะ นี่ค่ะ แนวทางตัวเลขของพอเซียนกลางดงหมู่บ้านนี่เข่าสองหกเฉพาะกิจบนเนาะค่ะเก่าสองนะคะพี่น้องกลับหัวเนาะค่ะเนาะ เราบัดนี้มาเข่าหาสองตรงตรงบ่ต้องกลับ พิเศษล่างพี่น้องค่ะหาสองตรงๆเนาะค่ะ แล้วบัดนี้มาเข่าเก้าสามตรงๆอีกพี่น้อง วี ไอ พี บน สรุปแล้วแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงหมู่บ้านนี่แตกสามหน่อยพี่น้องเอ้ยเอา เอฟ ซี ท่านใดตามโชคมานกะขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ ท่านใดโชคดีก็อย่าลืมขึ้นหอดพ่อเซียนเด้อพี่น้องเด้อพ่อเซียนได้ขายเขาไปเที่ยวงานลอยกระทงเมื่อคืนนี้ ค่ะ บัดนี้เดี๋ยวทางช่องจะแจ้งข่าวอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับ เอ่อทางวัดที่พระอาจารย์เพิ่นสิมีงานบวชล่ะพี่น้องค่ะซึ่งโทรไปหาพระอาจารย์มื้อนี้ทางช่องก็ยากซึ่งติดธุระ ทางบ้านญาติก็บ่ค่อยสบายเรียนไปโรงพยาบาลเรียนไปเรียนมายังยากเวียกพี่น้องค่ะบัดนี้ เอ่อบ่ได้หาพระอาจารย์โทรถามพระอาจารย์เมื่อกี้นี่พระอาจารย์ก็บ่ค่อยสบายคือกันซึ่งพระอาจารย์เพิ่นจัดงานกฐินเพิ่นบ่ได้พักผ่อนเป็นอาทิตย์เนาะพี่น้อง พระอาจารย์ก็นอกพี่น้อง ค่ะวันนี้ว่าสิให้พระอาจารย์เว้าเรื่องงานบวชนี่ล่ะพระอาจารย์ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อไว้ไว้มื้อหน้าก่อนว่าซั่นกะกะ ก็เลยได้มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ไว้ก่อนเนาะพี่น้องพระอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยสบายก็เลยบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะซอยเรื่องงานบวชเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็รอก่อนค่ะเดี๋ยวมื้อใดทางช่องแหม่มพาโชคเดินทางไปหรือว่าพระอาจารย์เพิ่นพร้อมเพิ่นสะดวกเพิ่นหรือว่าเพิ่นไข้แน่กะ ถ้าบ่ได้เดินทางไปก็สิสัมภาษณ์ให้ เอฟ ซี ได้ฟังไปนำกันเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่โชคดีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขของ พ่อเซียนกลางดงหมู่บ้านนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เป็นยังไงแน่นอ เอฟ ซี อยู่ทางใดไปเที่ยว ลอยกระทงเมื่อคืนนี่เป็นยังไงแน่นอ พี่น้องค่ะ คือสิม่วนกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องปีละเทื่อลอยกระทงก็ได้ ส่วนทางช่องแหม่มพาโชคบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องค่าคนป่วยบ่ค่อยสบายก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดไปเที่ยวกระทงบ่ได้ไปลอยทางไหนดอกพี่น้องค่ะ ค่ะ บัดนี้พอเซียนมาเฮ็ดมาหน้านี่มาเฮ็ดอีหยังฟันไม้ปอกๆนี่มาหอดเห็นแต่ฟันไม้ปอกๆอยู่นี่
อ๋อ เมื่อวานนี่ไปธุระครับ เลยกลับมาเจียเป็ดเจียไก่ มันก็บ่หลายตัวดอกสองสามตัวสงสัยมันหิวนะครับ
อืม บ่ได้เกลือเป็ด
มัน มันก็เลยไปกิน มะเขือกับถั่วกำลังงามนั้นไปจิกกินมันสิหิวได้บุนี่
อืม
พอเที่ยงก็เลยสิตัดไม้ไป ปิดกั้นจักหน่อยสินะ
อืม
บ่ให้มันจกกินได้สินะมันหิวเนาะคือว่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
สัตว์เนาะ แต่ว่าบ่หลายตัวผู้ใดจะมาเอาเด้อมาเหมาคอกให้พ่อเซียนนะมีสามมันหิวเนาะ
โอ้ ค่ะ
ธรรมดาล่ะ ก็
วันนี้ไปเที่ยวงานลอยกระทงเมื่อคืนนี้เป็นไดหมอลำม่วนบ่พ่อเซียน
ก็มันเสียงดังโพดมันก็ คนหลายเนาะมันก็เขาเปิดดังมันก็โอ้จะ แสบแก้วหูจักหน่อยแต่ก็ม่วนของเขาอยู่ดอก
ค่ะ
มันเสียงดังเนาะเสียงกลางโนก็ อ่า สูงวัยแล้วก็ทรงอยากเสียงดังอยู่นั่นล่ะ
พี่น้องค่ะพ่อสวผู้สูงวัยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
<laughs> ค่ะ วันนี้ก็สิเข้าเรื่องสำหรับแนวทางตัวเลขเด้พ่อเซียนบัดนี้เฮ็ดไว้แล้วบ่
ครับเฮ็ดแล้วครับ
ค่ะ
ก่อนที่ตัดไม้ก็เฮ็ดคำนวณให้ ทาง เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วครับ
อืมค่ะ
ย้าน เอฟซี ไป หาซื้อบ่ทันเนาะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ผู้ได้โชคได้หมานเมื่อวานนี้ครับ สำหรับผู้บ่ได้ตามหรือว่าเบิ่งสังเกตการณ์อยู่ก็ มื้อนี้ก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับบางเทื่อมันมีโชคมีลาภเนาะ บ่ได้ใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ
อ่าเฮาก็ เอาไปเป็นแนวทางคือว่าล่ะที่ สิ่งกระโดดบ่หมู่บ้านล่ะเห็นบ่ครับมันถูกตัวเน้นเฮามันก็ เฮาก็ส่งสิได้อยู่เด้
ค่ะ
ยังเก้าสามนี่ก็บ่ได้กลับเนาะ
ค่ะ
กับห้าสอง
ค่ะ
แต่ว่าสองหกมันก็เป็นตัวตัวปีนแหน่ก็อยากหนักอยู่มันเป็นตัวกลับเฮาก็
ค่ะ
ซื้อเบาลงตัว
ค่ะ
ปีนตัวพลิกน่ะ ตัวตรงๆมันก็ได้อยู่เมื่อวานนี่ครับห้าสองกับเก้าสามเนาะ
ค่ะ พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเด้อพ่อเซียนได้ขายข้าวไปเที่ยวงานลอยกระทง
อยู่ดอก
ค่าปากกาค่ากาแฟพอเซียนนี่เด้อพี่น้องไผโชคไผมานก็ได้ค่ะเอากับเขาเรื่องสำหรับแนวทางตัวเลขพอเซียน
ครับผมมื้อนี้ก็ นอยบอกลาวนะครับเนาะ
ค่ะ
เก้าพยหกห้าอ่ะมาพูดพามทำเพลง สี่หนึ่งสองครับสามตัว
ค่ะ
ก็ตัว เน้นตัวเด่นขึ้นมาว่านล่ะที่มันเข้า สี่หนึ่งสอง ก็มีหกหนึ่ง สามเจ็ด แล้วก็แปดสองครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหนึ่งสามครับห้าเก้านี่เป็นตัวกันครับ
ค่ะ
ก็บอกกับพี่แค่นึงเนาะ ลมก็ส่งแห้งๆไปป่วยมากสิหนาวแล้วครับ
ลมหนาวพ่อเซียน
ครับ ให้ไปที่สามตัวก็สี่หนึ่งสองครับ
ค่ะ
ตัวเด่นครับ ก็มีหกหนึ่ง สามเจ็ด แปดสองนี่ก็เป็นตัวรองครับ แล้วก็มีหนึ่งสามครับห้าเก้านี่เป็นตัวกันครับ เอฟ ซี ครับก็
ค่ะ
ก็สำคัญครับซื้อได้ทั้งน้อยทั้งเล่าเนาะ ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับ
ค่ะ
แนวทางครับผม
มื้อนี้มีน้อยมีลาว
ครับ
ค่ะ แนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกับซ้ำเก่าพี่น้องบ่น้อยบ่หลายพี่พี่น้องพอดีเลยค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยกะ พิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนมื้อนี้หวังว่ากะสิแตกโป่งป่างสองน้อยสามน้อยคือเก่าอยู่ดอกเนาะพ่อเซียนเนาะมื้อนี้
ครับผมก็น่าที่คือเก่าแหละครับ
ค่ะ
เมื่อวานแตกสามมื้อนี้อาจจะแตกหลายกว่าเก่าก็ได้ครับเพราะว่าทั้งเซียนกาหนงก็ รู้สึกว่าจิตใจก็ ปลอดโปร่งบ่ได้ปวดหัวบ่ได้เป็นหยังก็แสดงว่า เราร่างกายปกติเราก็มีเวลาคำนวณได้ดีนะครับให้
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเซียนกลางดงหลายๆที่เอาแนวทาง คิดค้นแนวทางตัวตลับครับตอนนอนก็ต้องได้ลุกมาคำนวณเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อเซียนกลางดง
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม งามครับนั่นทั้งว่ากัน
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงฮานอยบวกลาววันนี้ค่ะ สี่หนึ่งสองหกหนึ่งสามเจ็ดแปดสองตกกันก็ขึ้นหนึ่งสามกับห้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนข้างใต้ก็เป็นเบอร์โทรของพ่อเซียนล่ะค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงฮานอยลาววันนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดคัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนทางช่องแหม่มพาโชคก็ขออวยพรขอให้เฮงขอให้ปัง ซื้อน้อยซื้อเล่าก็ให้แตกปังปังปังสองโตสามโตพี่น้องคะ ให้แตกสามน้อยสี่น้อยลดมือนี้เมื่อวานแตกสามน้อยมือนี้ให้แตกสี่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นหนักของพ่อเซียนก็คือสี่หนึ่งสองตัวขีดเส้นใต้สีแดงละค่ะพี่น้อง ค่ะก็อย่าลืมว่าแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันพี่น้องคะหกหนึ่งอาจจะเป็นเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ห้าเก้าอาจจะเป็นห้าหกก็ได้พี่น้องคะเอาจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง คลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ